ค่ะคุณลูกค้าเมื่อคุณลูกค้านะคะ สั่งสินค้าเป็นกรอบกระจกใช่ไหมคะ แล้ววิธีที่คุณลูกค้าจะตรวจสอบก่อนเซ็นรับว่าพัสดุนั้นเซ็นรับดีหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้าหน่อยส่งกรอบพัสดุไปใช่ไหมคะ แล้วเวลาสินค้าถึงคุณลูกค้าแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วควรเขย่าเขย่าเขย่าอุ๊ยไม่มีเสียงค่ะ ไม่มีเสียงแบบนี้คุณลูกค้าเซ็นรับได้เลยนะคะเซ็นรับได้เลย แสดงว่าสินค้าไม่แตก แต่เวลาที่คุณลูกค้าจะแกะกล่องพัสดุแบบนี้นะคะ รบกวนอัดคลิปวิดีโอด้วยเผื่อการผิดพลาด ถ้าตอนแกะแล้วเกิดกระจกแตกค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวล หน่อยจะโอนเงินกลับคืนให้คุณลูกค้า หนึ่งร้อย บาท เป็นค่าเคลมกระจก แต่เวลาแกะพัสดุจะต้องอัดคลิปวิดีโอด้วย และก็ส่งคลิปมาหาหน่อยนะคะ ว่าสินค้าพัสดุที่แกะเนี่ยมีการแตกขอเป็นคลิปวิดีโอนะคะ เพื่อความเข้าใจทั้งสองฝ่ายและสินค้าสามารถเคลมได้อัดคลิปวิดีโอด้วยนะคะ หรือว่ากองแก๊งกองแก๊ง cancel ค่ะ ไม่ต้องเซ็นรับแล้วเดี๋ยวหน่อยจะส่งกรอบใหม่ไปให้ทันที ขอบคุณค่ะ